ถูกจับตามองขึ้นมาทันทีนะคะหลังหนุ่ม ศรรามนั้นมาใช้สถานะโสดเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ล่าสุดนะคะมีข่าวว่าคนเคยสนิทอย่างน้ำฝน ทวีพร กลับมาพูดคุยแล้วก็ส่งกำลังใจให้ค่ะจนหลายคนแอบสงสัยนะคะว่าอาสาดามใจหรือเปล่า ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าตั้งแต่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยเจอปัญหาใหญ่ก็มีการให้กำลังใจกันบ้างค่ะแต่ไม่ได้เจอกัน ถ้าถามว่ามีโอกาสกลับไปพูดคุยกันได้ไหมก็คงไม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีคนคุยมาสักพัก แล้วก็ยังศึกษากันอยู่ค่ะ
ไม่ได้คุยอะไรค่ะ ก็ให้กำลังใจกันดีกว่า พอทราบข่าวแล้วค่ะ
คือตอนนี้ยังไงเรากับพี่หนุ่มเป็นยังไงครับ
ก็เป็นฝนกับพี่หนุ่มก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันในวงการนะคะ ก็ไม่ได้โกรธไม่อะไรก็ให้อภัยต่อกัน ให้กำลังใจกันนะคะ ใช่ค่ะ
โทรไปหาหรือว่าไลน์หรืออะไร หรือว่าไม่
ก็ไลน์อะค่ะ ให้กำลังใจกันทั้งสองฝ่ายอะค่ะ
ที่เราโพสต์ตอนนั้นนะคะว่าแบบเหรียญมีสองด้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นที่เราโพสต์คือเราเกี่ยวกับพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ฝนว่ามันเป็นความบังเอิญมากกว่า
พอเราโพสต์นั้นไปหลายคนนะเอ๊ะจะมีแบบ รีเทิร์น หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อมันก็เราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ
แต่ในใจลึกๆมันมีไหมครับผมโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็รู้สึกดีต่อพี่เขาอะค่ะ ใช่
แต่การ รีเทิร์น คือเราคิดยังไง
ไม่ดีกว่าค่ะวีจิน่ารักมากค่ะ ก็เห็นในรูปค่ะ แล้วก็ดูในวิดีโอค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่เขาอะค่ะ ให้ผ่านมรสุมไปให้ได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ